เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
ทางเอามื้อสามัคคี เอามื้อสามัคคีก็เป็น กุศโลบายที่จะให้ในพื้นที่เนี่ย มาร่วมมือกันทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเราได้ทำร่วมกัน มันได้คุยกัน มันได้รู้จักกัน แล้วมันก็เกิดความผูกพัน ความรักความสามัคคี ซึ่งภาพแบบนี้ในสมัยก่อนเนี่ยเรามีมาก สมัยผมเด็กๆ พวกเราเด็กๆ หลายๆคนมันมีเรื่องการลงแขก แต่ปัจจุบันมันไม่มี หาได้น้อย ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ใช้โคกหนองนาโมเดลเนี่ย ในการสืบสานต่อยอดแนวคิด ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9
จังหวัดสุพรรณบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนา พัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อน โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยได้หมุนเวียนไปทุกอำเภอ
หัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดินและให้ดินเลี้ยงพืช Feed the soil and let the soil feed the plant Feed the soil and let the soil feed the plant เจียมไดออยไดเจียมตะนำเจียมไดออยไดเจียมตะนำเลี้ยงเทะอึดเทะเลี้ยงละชิวเลี้ยงเทะอึดเทะเลี้ยงละชิวเลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพธิ์ศพเลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณี โพธิ์ศพ โอมเพียง
เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ได้เปิดตลาดนัดโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ณ บริเวณลานตลาดนัดศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อแสดงและจำหน่ายผลผลิตจากพื้นที่โคกหนองนาพัฒนาชุมชน โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เยี่ยมชมผลผลิตจากแปลงโคกหนองนา และพบปะกับครัวเรือน ทั้งนี้ได้มอบหมายให้นายศรีธรรมราชแก้ว ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด ตลาดนัดโคกหนองนาพัฒนาชุมชน
โคกหนองนาพัฒนาชุมชนสุพรรณบุรี เฮ้